ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเริ่มใช้งานโปรแกรมกันหลังจากที่ได้ลงโปรแกรม ลงไปในเครื่องแท็บเล็ตแล้วนะครับ ให้อาจารย์หรือผู้ใช้งานนะครับ เปิดใช้งานโปรแกรมได้เลยครับ เมื่อเข้ามาใช้งานโปรแกรมแล้วสิ่งแรกที่เห็นก็คือ เลข 1 ชุด เลข 1 ชุดนี่คือเลข IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ครับ ให้อาจารย์ใส่เลข IP ที่ จะใช้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของอาจารย์ได้เลยนะครับ ในที่เนี้ย IP ของผมคือ 192.168.0.2 นะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ปุ่มลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเห็นหน้าจอโปรแกรมเป็นลักษณะดังนี้ ถ้าอาจารย์ใส่ เลข IP server ผิดนะครับทำอย่างไร ให้อาจารย์ไปใช้งานปุ่ม Option นะครับ ปุ่ม Option เมื่อกดเข้ามาแล้ว จะมีเมนูขึ้นมา 1 คือเปลี่ยนรหัสโรงเรียน 2 หรือปุ่ม Info นะครับ ถ้าผู้ใช้งานยังไม่แน่ใจว่า IP ที่เข้ามานั้นเป็น IP อะไรนะครับ ให้กดปุ่ม Info ก่อนก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ปุ่ม Info ก็จะบอกถึงว่าเลข IP ที่เราเข้าไปนั้นเลขอะไร เมื่อรู้แล้วนะครับ ให้กดปุ่มย้อนกลับ ถ้าผู้ใช้งานต้องการจะเปลี่ยนรหัสโรงเรียนนะครับ ก็ให้ใช้ฟังก์ชันของปุ่ม Option แล้วก็ที่เปลี่ยนรหัสโรงเรียน แล้วให้ผู้ใช้งานทำการกรอกรหัสเข้าไปใหม่นะครับ เลข IP Server ที่จะใช้งานนะครับ ผมก็จะใช้เป็น 192.168.0.2 แล้วก็ปุ่มโอเค ส่วนชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับ ได้มาจากการลงทะเบียนในเว็บ ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อเราทำการลงทะเบียนในเว็บแล้ว ก็ให้มา เข้าใช้ระบบได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น Teacher 1 นะครับ รหัสผ่านนะครับ ก็เป็น 1 เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ให้ผู้ใช้งานกดปุ่มลงชื่อเข้าใช้ เมื่อเข้ามาในหน้าจอนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือ หน้าจอจะเปลี่ยนไปแล้วก็ ฟังก์ชันการใช้งานจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เห็น ก็คือบทเรียนในปัจจุบันนะครับ บทเรียนในปัจจุบันก็คือบทเรียนที่จะสอนอยู่ในปัจจุบัน หรือว่ายังไม่ได้เริ่มสอนนะครับ ส่วนบทเรียนก่อนหน้านี้ คือบทเรียนที่ผู้สอนได้สอนเสร็จแล้วและทำการจบบทเรียนแล้วครับ สิ่งที่เห็นต่อมาคือปุ่มบริเวณนี้ ปุ่มบริเวณนี้คือปุ่ม refresh หน้าจอนะครับ หรือ refresh เนื้อหา เมื่อผู้ใช้งานลองสัมผัสดูนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเนื้อหาบทเรียนใหม่ ก็จะดึงข้อมูลจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีเนื้อหาต่างๆนะครับขึ้นมา ในที่นี้เห็นไหมครับ จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาแล้ว ส่วนปุ่มสีฟ้าบริเวณนี้นะครับ จะมีปุ่มเริ่ม และปุ่มเข้าร่วม ปุ่มเริ่ม คือปุ่มที่ ยังไม่มีการเปิดการเรียนการสอนนะครับ และปุ่มเข้าร่วมปุ่มนี้คือปุ่มที่ได้ทำการเปิด การเรียนการสอนแล้ว ต่อไป เป็นการสร้างบทเรียนใหม่ ปุ่มสร้างบทเรียนใหม่นี้คือจะสร้าง บทเรียนขึ้นมาใหม่เลย แต่จะสามารถใช้ได้แค่อาจารย์เท่านั้น ผู้ที่เป็นนักเรียนจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ปุ่มต่อไปเป็นปุ่มประตูหรือว่าปุ่มเบราว์เซอร์ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ โปรแกรมจะถามหาว่าจะใช้เว็บเบราว์เซอร์เว็บไหนไปทำการเปิด ก็ทำการเลือกสักหนึ่งอันนะครับ เว็บก็จะทำการเปิดเข้าไปในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ โดยอัตโนมัตินะครับ โดยเราจะไม่ต้องทำการพิมพ์ เลข IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตามด้วย QX Mobile Web อีกต่อไป เห็นไหมครับ ก็จะมีเนื้อหาต่างๆของอาจารย์ผู้นั้นขึ้นมาเลย โดยระบบเนี่ยจะล็อกอินโดยใช้ User และ Password ที่ได้ทำการเข้าระบบมา ถ้าจะย้อนกลับนะครับ ให้กดปุ่ม Back ครับผม ปุ่มต่อไปปุ่ม Option นะครับของหน้าจอบทเรียนนะครับ ก็จะมีตัดการเชื่อมต่อ ลงชื่อออก แล้วก็ปุ่มออกนะครับ ตัดการเชื่อมต่อเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าจะตัดการเชื่อมต่อใช่หรือไม่นะครับ ถ้ากดใช่ ก็คือจะตัดการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ยังไม่ได้ล็อกออกจากระบบ นะครับ ลองดูครับ แล้วเราไปดูที่ปุ่ม Option ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ จะไม่มีคำว่าเชื่อมต่อ เมื่อตัดการเชื่อมต่อแล้วเนื้อหาต่างๆนะครับ จะไม่สามารถ refresh หรือดึงขึ้นมาได้เลย ปุ่มต่อไปเป็นปุ่มออก ลงชื่อออกนะครับ ปุ่มลงชื่อออกก็คือ ปุ่มนี้เมื่อกดเข้าไปแล้ว จะมี pop-up ขึ้นมาเหมือนกันว่าต้องการออกใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเรากดปุ่มลงชื่อออก ก็จะกลับเข้าสู่หน้าจอการใส่ user และ ID ของผู้ใช้นะครับ user และรหัสผ่าน ส่วนปุ่มออก ก็คือปุ่มออกจากโปรแกรมนะครับแต่ผมจะสาธิตให้ดู ฟังก์ชันปุ่มออกนะครับ กดออก แล้วโปรแกรมจะถามอีกว่าต้องการลงชื่อออกใช่หรือไม่นะครับ ก็กดปุ่มออกไป เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะทำการปิดตัวลง แล้วก็ออกสู่หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ เนื้อหาในส่วนนี้จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นในการเข้าโปรแกรมและการใช้งานเมนูเบื้องต้นครับผม